สวัสดีครับมาครับแต่งตัวไปดูเมีย ตกปลาก่อน ใส่โม่ง ได้เวลาออกเดินทางอีกแล้วโอ้หมวก หมวกนี่คือว่าเนาะ ได้เวลาออกเดินทางเอามอไซค์ไป เอามอเตอร์ไซค์ไปดูเมียตกปลา ปิดบ้านปิดอะไรให้เรียบร้อย ไปตามลุงตู่ไปเลย ไม่รู้เมียไปทางไหนไม่รู้เนี่ย ไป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 กับรถคู่ใจแหละ ไป ออกเดินทางปิดประตูบ้านก่อน ส่องกระจกดูดิป้องกันได้เปล่า เดี๋ยวร้อนเนาะ หาถุงมือก่อน เออนี่แหละปะ ดูเมียตกปลา ว่าเป็นยังไงบ้าง เนี่ยครับเอามอเตอร์ไซค์คันนี้ไป มอเตอร์ไซค์คลิก ไปเลยนะครับเดี๋ยวก็ไปเลย หน้าบ้านก็เปิดเรียบร้อยแล้ว นี่วัดศิลาคันนี้เดี๋ยวไปตามทางนี่นะครับ ตู่ก็ไปเอารถก่อน มาเดี๋ยวไปเอารถออกมาก่อนปิดประตู เอามอเตอร์ไซค์ไป นี่เลย ตกปลาตกปลา ไม่รู้อย่าไปตกตรงไหนไม่รู้นี่ ปิดบ้านก่อน ตรงประตูใส่เรียบร้อย เดี๋ยวพาชมบรรยากาศบ่อตกปลา ไป ออกเดินทางได้ เดี๋ยวออกเดินทางไปเลยนะครับ ไปออกเดินทาง ไปแล้วครับ ไปดูครับ นี่แหละตามลุงตู่ไปเลย ออกไปดูตามเส้นทางนี่แหละครับ โอ้ปิดหน้าปิดตาหมดเราจะเห็นทางไหมเนี่ย ไอ้ม่วงมาปิดตาดีจังเลย โอ้ย โอ้ไอ้ม่วงแม่นี่ใช้ไม่ได้เรื่องเลย ไปไปไป ขี่มอเตอร์ไซค์ไป เอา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  ก็ จับขาตั้งกล้องไปด้วยนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยก็จะลำบากหน่อยเนาะ ภาพออกมาจะสั่นไหวไหมเนาะ นี่แหละบรรยากาศรอบๆบ้านหนองคอนไทยเนาะ หกสิบสาม ชมบรรยากาศแบบบ้านๆไปเลยครับไปดูบ่อตกปลาด้วย เป็นยังไงที่ไหนยังไงไม่รู้เนี่ย บอกไปทางบ้าน ญาติกันแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงตู่ก็จะไปดูก่อนว่าจะไปทางไหน ออกไปทางไหนไปทางนี้โอ้น้ำคอน้ำข้อนาเหรอ โอ้น้ำเยอะจัง ก็ไปเรื่อยๆเนาะนี่แหละครับ ถนนรอบหมู่บ้านหนองคอนไทยหมู่สิบสาม ไป ไปเรื่อยๆครับ ขี่รถไปตามทาง พาชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเนี่ยครับชาวบ้านก็ ไถนองไถนาเนาะ ยังไม่รู้เลยว่าเตรียมปลูกอะไรกัน ไปแล้ว ตรงนี้ก็เป็นหนองฉิมเนาะ หนองฉิมครับหนองที่ว่า ทำน้ำประปาของหมู่บ้าน นี่นะครับหนองฉิมเป็นน้ำทำน้ำประปาหมู่บ้าน นี่เป็นศูนย์เนาะเป็นที่ประชุมของชาวบ้านหมู่สิบสามครับ เวลามีเลือกตั้งมีลามีอะไรเขาก็มาประชุมกันอยู่นี่แหละครับ เนี่ยหนองฉิมหนองฉิมหนองฉิม หนองฉิมหนองใหญ่ จะไปทางไหนไม่รู้เนี่ย ถูก แต่เมียบอกว่าเมียจะมาบ่อนี้แหละ บ่อก็ เป็นบ่อของชาวบ้านแหละแต่เขาก็ให้ตก ไม่ได้เลี้ยงหรอกปลาปลาปล่อยปลาธรรมชาติ นี่มาแล้ว นี่เจอแล้วนี่แหละครับบ่อที่ตกปลากันน่ะ บ่อที่ตกปลา มาถึงบ่อแล้วตอนนี้ก็มาถึงบ่อแล้วครับ ไปเลยไปเลย ไปลุยด้วยกันเลย
ได้แล้วก็จะ
โอ้ย เอาทำยังไงเอาตอนนั้นน่ะ มันตัวใหญ่ยังอ่ะ โอ้โห อันนี้ยายพรนะยายพรชาแนล ตกปลาตัวเบ้อเร่อเลยเอาลงไหนกันตรงนี้เหรอ ลงนี่นะ มุดเชี่ยมุดฮะ ไอสายนี้ไม่มีไฟใช่ไหมสายเนี่ย เดี๋ยวมุดเลยนะ พ่อแม่พี่น้องเลย ผมจะมาได้แต่ละคลิปเนาะ มุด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  ไปแล้ว มาแล้ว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  ตกปลาตกปลา นี่ครับ
ตัวใหญ่ๆโชว์ตะปูหน่อย
อันนี้นกนักนักตกปลามืออาชีพแห่งหนองคอนไทยนะ เซียนนะครับเซียน
ยันกันเอว
เซียนตกปลา นอนเซียนตกปลานอนก็อีกคนหนึ่ง พอตกปลาเลยนะครับบรรยากาศรอบๆโอ้บรรยากาศดีอากาศเย็นสบายไม่ร้อนครับไม่ร้อนวันนี้ ไม่ร้อน
เสียง่ายไปตั้งเสียเอว นาน
แน่น
ตัวใหญ่หลาย
ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้วครับนี่ครับโอ้โห ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
เดี๋ยวอะเดี๋ยวเห็นกับกัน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  มันบ่หลงพูดไว้นะมันก็ตัวใหญ่เดี๋ยว ตัวบางหันที่เห็ด พูดลงไป
มาได้แล้วครับได้แล้ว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  ไม่แถม แถมแถม นี่เลยนี่เลย ไม่ทันถ่ายให้ดูเนาะปลากินตอนไหนก็ไม่รู้ โอเคโอเคโอ้ตัวใหญ่อยู่อ้าว โอ้มัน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  เดี๋ยวมาดูทุ่นเลยนะว่ามันจะจมแบบไหนครับ เดี๋ยวมาดูกัน เออโอ้โหย โอ้โหกันนี้ดึงอืดเลยไม่ขึ้นนะครับ เอาไหมเอาไหมอี เฮ้ ได้แล้วอีกตัวหนึ่ง ได้แล้วอีกตัวหนึ่งอ่า เดี๋ยวไหมเอาไหมเอาไหมเอาไหม